วันนี้ผมจะมาให้ดู หอยเชอรี่นะครับ ผมจะหามุกเมโล ว่าในเนี้ย มันจะเจอสักอันไหม ที่มันออกข่าวกันบ่อยๆ แต่วิธีจะกินหอยเชอรี่นะฮะมันต้องกินแบบถูกวิธี ถ้ากินแบบผิดวิธีเนี่ยมันจะเมา เพราะมันจะมีเส้นเมาอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเส้นเมามันจะอยู่ตรงไหน เส้นเมามันจะอยู่ข้างในนะครับมันจะดำๆอ่ะ ถ้า คนไม่รู้นะ กินเข้าไปนี่ปากเบี้ยวเลยนะฮะ นี่ไง นี่นะครับเขาเรียกว่าเส้นเมามันจะเป็นเส้นดำๆอะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเมา อันนี้ กินไม่ได้นะฮะ เอาไปทิ้ง ไม่เจอนะฮะ ตัวแรกไม่เจอ มาดูตัวที่สองต่อครับว่าจะเจอไหม เดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวเจอมุกกันบ่อยมากเลย แต่ผมยังไม่เจอคนซื้อสักคนเลยฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเมา ดึงออกนะฮะ ตัวที่สองก็ไม่เจอ เดี๋ยวมาดูตัวที่สามนะฮะ ว่าจะเจอไหม ตัวที่สาม เนี่ยเส้นเมามันจะอยู่ข้างใน ตัวที่สามก็ไม่เจอ ตัวที่สี่นะฮะ ตัวที่สี่ก็ไม่เจอ คนเจอนี่โชคดีแน่ มาดูตัวที่ห้า ตัวที่ห้าก็ไม่มี ตัวที่หก ไม่ใช่ ตัวที่หกก็ไม่มี มาดูตัวที่เจ็ด ตัวนี้ออกยาก ออกยากไปก่อน ตัวที่ นะฮะ เนี่ยเป็นเส้นนะมันจะอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยกินไม่ได้ กินได้แต่เนื้อมัน เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเมา ไม่ใช่